พี่อัพก็ไลฟ์เหรอ
วิดีโอหรือรูป
รูป แป๊บนึงนะ ขอแบบที่มันเป็นแสงแค่หน้าอย่างเดียวอะ ไม่เห็นเวลาแบบพีพีถ่ายรูปไหม มันถ่ายบนเรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นแบบ
แล้วมันจะได้ เขาต้องปิดแล้วเปิดแฟลชไม่ใช่เหรอ
แป๊บหนึ่งนะครับ อย่างนี้แหละ
ห้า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 เอ็กเหรอ
ใช่
หนึ่ง
จำนวนคนที่เข้ากลุ่มหมายถึง เวลาเราโพสต์ไปจำนวนคนที่เข้ากลุ่ม
ก็คนดูไง นี่แหละมีคนดูเท่าไหร่
ไม่ที่
หนึ่งสอง
เรากินข้าวผม
นั่นแหละ มีคนเห็นหมื่นคน ไม่เกี่ยวกับกดไลค์กดแชร์ไม่ต้องไปดูกดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวนี้ดูตรงนี้เอา
ครบยัง
เวลาลูกค้าเขาดูลูกค้าเขาก็ดูตรงนี้แหละ
หนึ่ง สอง
มึงจะกดไลค์แค่8แต่มีคนเห็นหมื่น
13ได้เขาเป็น13คน13
ว้า
เอาแอคเดิมแต่ว่าไม่มีเนื้อครีม
การมีร่วมกับ
สำรอง
1,460
ก็พันคนไงคนก็มีคนเห็นพันคนใช่
แล้วจะต้องเป็นเขาอันเป็นพันพันพันหมื่นกว่า
หนึ่ง
เกลือแร่ยังผมเลย เป็นเบิดพ่อก็เป็น เกลือแร่
คือเรื่องหมดนะ
ฮะ
เบิด
ที่ใจมัน
หนึ่งสอง
หมดตั้งแต่
เอาในถุงยาเรามีเกลือแร่เต็มบ่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทำเมื่อกี้ใหม่
ถุงยาใต้เต็ม
เอออยู่ในรถป่ะเนี่ยเพราะว่ามันเปลี่ยนติดมองแล้วอยู่
ไปดูบนรถเลย รถติด โอ้ย
ทำไงอะ
ซื้อเมื่อคืนเหรอ
ทำไงดี
มือห้าอย่างเงี้ย
เอาคนเดียวเราได้เก็บก่อน
หนึ่งสอง เออ
เป็นวัตถุวัตอากาศมันร้อน
เมื่อคืนมันหนาวเมื่อเช้ามันหนาว
ไอ้ท็อป
มันมีหมูมีปลาแดกมีปลาลาไปก็มันบำรุงเนี่ยห้ามสูบยาของในครัว อันตรายดีนะอ่อนยากับหมูจะเข้ากันเลยล่ะ
อุ้ยขอบคุณครับข้าวกล่อง
อะไรนะ
ยาสูบบุหรี่กับหมู
<laughs> ขอบคุณครับ
ห้าม
ขอบคุณนะครับเมื่อกี้ก็ไปส่งให้น้องกำลังให้กำลังใจน้องขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ
คนเข้ามาในครัวสูบบุหรี่ ห้ามคนสูบบุหรี่ในครัว
ที่ส่งให้นะครับ
ไปจัด ไปเอากับข้าวไปทำอะไรข้ามถือบุหรี่ห้ามสูบบุหรี่เข้าในครัว
<laughs> รู้จักน้องข้าวกล่องไหม
ไม่มีคนเล่นภาพบุหรี่
น้องน่ารักมากเลย
มี
คอนวอย
เห็นประจำ
น้องขยันมาก ขอบคุณครับ
โลกต้องประกาศบอกด้วยเพราะว่ามันไม่เข้ากันจริงๆ ท้องร่วงถึงกับชีวิตด้วยอันรถ
ขอบคุณมากๆเช่นกันนะครับขอบคุณครับ
อันบอกรถไปหาพลอยข้าวให้เด้อบัดนั้น
น้องน่ารักจริงน่ารักมาก
มีจี
และน้องขยันมาก
พวกเราติ๊บ นิดเดียว
ทุกคนฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องข้าวกล่องด้วยนะครับ
พอพ่อนั่งมาละ ท่านผิดพื้นโอ้ท่านผิดพื้นโอ้ถึงแล้ว
แล้วทุกคนไปดูคลิปน้องนะทุกคนจะ
พ่อว่าแชทหาอยู่ว่างันน่ะ
หลงน้องมากขอบคุณครับ
พ่อสวดมนต์แล้วนี่ล่ะ
ไปหาซื้อตามก่อน
กินอยู่ข้างบนนี่ตัวไปหาพ่อจากนะ
ขอบคุณป่าบีครับ
ว่าไปเปลี่ยนเครื่องปั้นว่าไปเปลี่ยนเครื่องปั้น คนเขาถึง20,000 กว่า
ไม่เหนื่อยเลยครับ เมื่อคืนดูต้าวหยองที่สูงเนินติดตามตลอดขอบคุณครับ
ยืนกับตัวเรากับคน 4,000
โตเต คือหน้าเวทีคือไม่มีเรียกผมว่าต้าวหยองต้าวหยองนะมีแต่บอกว่าโตเต ครีมอะไรครีมอะไรครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ลงเพจอยู่นะครับ
เนี่ยบัดนั้นแต่งหน้า
ข้าวกล่องไหมพี่
มีคนพันเขาถึงพันคนแต่ว่าการเป็นตัวเราในสังคมบ่มีเลย
ใช่ครับ เอ้ย ข้าวกล่องแม่ ใช่ข้าวกล่อง
หาหัวไหมโอ้คนที่ตัดตัวครับ
ข้าวกล่องข้าวกล่องนะพี่ซัน
เออเนื้อจบ จำวันเมืองหัวหน้าว่ามันนี้หาหัว
ขายครีมตามเนาะ <laughs> ขอบคุณบาร์บีครับ
โอ้
มาให้กำลังใจ ลูกชายขอบคุณครับโตเตของน้อง วันนี้พ่อไม่มาครับ
เนี่ยมาถือว่าอ่อนยังอ่อนอยู่แบบนี้
ข้าวกล่อง
กล่าวนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสภิกษุสามเณรทุกรูปทุกนามนะครับ
อ๋อข้าวกล้อง <laughs> ข้าวกล่อง ขอโทษครับ
สถานที่วัดบ้านของเฮา พร้อมด้วยกล่าวพี่น้องแฟนเพลงพี่น้องแฟนหมอลำ
ข้าวกล้อง โอเคข้าวกล้อง พี่ท็อปลาครับพี่ท็อปบอกว่าพี่ท็อปเพลีย
ชาวโนนสมบูรณ์พี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์
ข้าวกล้องที่มีเพื่อนเป็น
พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำจากหลายๆหมู่บ้านนะครับ
คุณปู่ใช่ไหม ทุกคน
ที่ได้มาร่วมบุญกุศลอันยิ่งใหญ่กับพี่น้องชาวทุ่งเศรษฐีในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้นะครับ
เข้าไปดูเลยครับ เอ็นดูน้อง สื่อเซนี่หรือไม่ใช่ น้องขายเต้าหู้ทอดหรือเปล่าน่าจะเต้าหู้ทอดนั่นแหละ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับทางด้านของคณะกรรมการฝ่ายจัดงานทุกท่านครับตลอดจน คณะกรรมการหมู่บ้านทุ่งเศรษฐีของเฮา
ไปดูน้องโสมาร้อนมาก
นะครับที่ได้ให้เกียรติกับลูกหลานระเบียบวาทศิลป์มาเป็นมหรสพฉลองสมโภชต้อนรับเกียรติในงานอันยิ่งใหญ่ในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้กันนะครับ
เข้ากล้องเท่ากับเข้ากล้อง พี่ฟิล์มก็ลาครับพี่ฟิล์มลาวันนี้ ไปค่ะไปหาซื้อข้าวก่อน
ตอนนี้การใกล้สิฮอดเวลาที่สิเปิดมาทำการแสดงกันแล้วนะครับสำหรับระเบียบวาทศิลป์ก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญ
อยู่คนเดียวเมื่อวานกับวันนี้ครับพรุ่งนี้พ่อมา
ไปยังด้านของคณะกรรมการฝ่ายจัดงานท่านคณะผู้นำผู้หลักผู้ใหญ่นะครับของพี่น้องชาวทุ่งเศรษฐีนะครับที่จะให้เกียรติขึ้นบนเวที
วันนี้อยู่เต็นท์คนเดียวใช่ครับแต่ผมก็ไม่อยู่หรอกผมก็ไปอยู่เต็นท์คนอื่นเหมือนเดิม ไม่มีเพื่อน
ในการกล่าวเปิดงานในสำหรับค่ำคืนนี้ถ้าหากท่านพร้อมขออนุญาตกราบเรียนเชิญ
ติดตามแล้วครับขอบคุณครับ พ่อเป็นไงพ่อไปตรวจเฉยๆครับว่า
ยังบริเวณด้านหลังเวทีของระเบียบวาทศิลป์ได้เลยนะครับ
หายดีหรือยังแต่ว่าไม่
และก็ฝากตอนพี่น้องไว้นำกันแล้วกันครับจากมาบริษัทให้การสนับสนุนพี่น้องที่เห็นอยู่ด้านข้างเวทีกองไฟต่างๆนะครับนี่คือบริษัทผู้ให้การสนับสนุนหลักและร่วมสนับสนุนความสุขและความบันเทิงของระเบียบวาทศิลป์ในฤดูกาลปีนี้นะครับฝากพี่น้องในการสนับสนุนสินค้าของผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับจากระเบียบวาทศิลป์นำ
มีอะไรเป็นอะไรครับ ขออนุญาตแต่งหน้านะครับ เก่งจังอยู่คนเดียวได้ เดี๋ยวคนโน้นคนนี้ก็มาหา
พี่น้องฮักระเบียบวาทศิลป์แล้วก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนสินค้าที่เพื่อในการสนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมการแสดงลำเลืองต่อกลอนทำนองขอนแก่นของระเบียบวาทศิลป์ในสำหรับปีนี้กันพร้อมพี่น้องครับ
ทุกอย่างปกติครับที่พ่อไปตรวจก็คือทุกอย่างปกติเลย
โดยบริษัทฟอร์ดประเทศไทยจำกัดครับกับรถยนต์ฟอร์ดเรนเจอร์แกร่งพร้อมลุยนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้สำหรับพี่น้องท่านใดหรือว่าในครอบครัวในบ้านในเฮือน
แม่น้องไปไหนครับน้องนอนหรือยังแม่ น้องเข้ากล้องนอนหรือยังครับ
พี่น้องสนใจได้รถยนต์ที่ใส่ส่วนโตนะครับ
คนเดียวเท่ากับไปแล้ว
หรือว่านะครับอยากเอาไว้ใส่ในการค้าขายทำธุรกิจก็ดีหรือว่าขับไปส่งลูกอยู่ตามโรงเรียน
เอ็นดูตอนที่ผมส่งของขวัญให้น้องอ่ะ
นะครับหรือว่าใส่ในบ้านในเฮือนของพี่ของน้องครับเราขอแนะนำสำหรับรถยนต์
น้องแบบ
Ford Ranger แกร่งพร้อมลุยครับซึ่งเป็นโฉมใหม่ generation ใหม่ล่าสุดนะฮะเป็นรุ่น XLS 4 ประตูพี่น้องครับราคาเปิดตัวตอนนี้
หน้าเหมาะกับโกอินเตอร์มากเมื่อกี้พี่เขาก็มาหรือเปล่าครับ ให้ผมอัดคลิปให้อะไรร้อนไหมลูก
879,000 บาทราคาพร้อมถึงบ้านนะครับสำหรับรถยนต์ 4 ประตูนะครับและที่สำคัญครับมีสมรรถนะในการขับเคลื่อนสูง
มีแอร์ครับ น้องหลับนานแล้วค่ะเมื่อเช้าตื่นตี 3 ไปช่วยแม่ขายของที่ตลาด
นะครับและกับคุณผู้หญิงสามารถขับเคลื่อนได้นะเพราะว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเบาสบายสั่งงานด้วยระบบมัลติฟังก์ชันต่างๆนะครับที่ระบบพวงมาลัยนะครับพี่น้องครับหรือว่าสิเป็นทางด้านของหน้าจอทัชสกรีนขนาด
เก่งมากทุกคนเก่งจริง ขนาด ถ้า ผมอยู่ขนาดนั้นนะคือผมแบบ นอนยังไงก็ไม่ตื่นอ่ะ แต่น้องขยันจริงเห็นแม่บอกว่าน้องไม่เคยบ่นเลย
10 นิ้ว ในการสั่งงานต่างๆว่าสิเป็นเปิดแอร์นะครับหรือว่ากล้องมองหลังมองซ้ายมองขวานะครับกล้องรอบคันกันเลยทีเดียวนะฮะไปดูไปชมกันได้เลยสำหรับรถยนต์ใหม่ล่าสุดจาก
เดี๋ยวพี่แม็กมาคนวัวกับนารา ผมไม่ เอาถ้าผมอยู่คนเดียวดีกว่า
Ford Ranger โดยบริษัท
ที่คาดผมน้อง
Ford ประเทศไทยจำกัด
สีเหลืองก็มีนะแต่ว่ามันดำอ่ะ
กับรถยนต์ Ford Ranger แกร่งพร้อมลุยครับพร้อมกับ CC Cream จากระเบียบวิงไร
น้องน่ารักมากช่วยแม่คุณแม่ขาย ของใช่ คิดถึงจังเลยเอ้าพี่เอไม่ได้มาเหรอ
เสกผิวใสในพริบตาครับผลิตภัณฑ์จากทีมงานระเบียบวาทศิลป์นะครับได้ผลิตออกมาฝากตอนพี่น้องปีนี้เป็นปีที่ 2กันแล้วนะพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดมีปัญหาเรื่องของใบหน้าหมองคล้ำพี่น้องครับ
โซยูนายโยกับพี่ท็อป ผมลืมว่าผมต้องแต่งหน้าเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวว่างๆ เพราะว่าตอนที่ผมส่งให้น่าจะ
หรือว่าต้องการใบหน้าที่ขาวกระจ่างใสแบบธรรมชาติฝากพี่น้องไว้นำกันแล้วกันครับสอบถามได้สำหรับ
ตอนไหนอะ ตอนเช้าหรือเปล่า
CC ครีมจากระเบียบวิงไบรท์เสกผิวใสในพริบตา อยากบอกพี่น้องว่านะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวหน้าหมองคล้ำครีมตัวนี้นะครับเป็นทั้งครีมกันแดดนะครับพร้อมด้วยครีมรองพื้นในตัวนะครับใส่แล้วหนาบ่ขาวเกินไปพี่น้องครับ
กลับวันที่ 11 ครับ เจอกันครับ ไอ้ที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้มันก็คือเป็น
แค่ทาครีมนะครับแตะ 5จุดบนใบหน้านิดเดียวนะครับหลังจากนั้นพี่น้องก็ทาแป้งตามปกติก็จะได้ใบหน้าที่ขาวกระจ่างใสแบบเป็นธรรมชาติ
มะเขือเทศหรือเปล่าน่าจะมะเขือเทศแหละแต่ว่า อยู่ในกระเป๋านี่อ๋อนี่ ไม่ใช่มะเขือเทศ
สนใจสอบถามหรือว่าสั่งซื้อกันได้ที่ด้านหลังเวทีระเบียบวาทศิลป์มีจำหน่ายให้พี่น้องครับปีนี้เป็นปีที่2กันแล้วสำหรับ
อันนี้น่าจะเกี่ยวกับริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยครับริ้วรอยแล้วก็ ป้องกันแสง UV
CC ครีมจากระเบียบครีมไตรเสกริ้วใส่ในพริบตาครับพร้อมทางด้านของเครื่องดื่ม
ทาก่อนมาสำหรับกลางคืนอ่ะ
M150 นะครับมื้อนี้มาแจกทองให้พี่ให้น้องนะครับชาวทุ่งเศรษฐีพี่น้องโนนสุวรรณพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องแฟนหมอลำ
มันจะมีตอนเช้าด้วยนะครับมันจะมีกลางคืนแล้วก็
จากสุหมองสุบอลครับเดินทางมาเป็นแรงใจในสำหรับมื้อนี้ระเบียบวาทะศิลป์ร่วมกับบริษัทโอสถสภาครับเครื่องดื่ม
ตอนเช้าด้วย
M150 สูตรใหม่
17 ลอยไปหานะ
สูตรผสมน้ำผึ้งเพียงขวดละ10 บาทหรือว่าจะเป็นสูตรเก้าก็ได้คือกันพี่น้องครับผู้ใดมีฝา M150 ก็จำเป็นต้องมาซื้ออยู่หน้างาน
ขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบโอเค
พี่น้องนำมาจากร้านก็ได้นะครับหรือว่าสนับสนุนสินค้า
เริ่มซื้อได้เลย แป๊บหนึ่งสิ
นะไม่ได้อยู่หน้างานนะครับเฝ้าเปิดฝา
ให้ผม
และการเฝ้าเขียนซื้อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์นะครับบีบลงในฝาแล้วนำไปหย่อนในกล่องรับชิ้นส่วนได้เลยจากเครื่องดื่ม
ให้ผมโพสต์รีวิวก่อน
M150 วันนี้แจก3รางวัลด้วยกันนะครับสร้อยคอทองคำมูลค่า 3,000 บาท 3 เส้นด้วยกันจาก M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับพร้อมกับทางด้านของวันนี้ฝากไว้น้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำเจ้าเก่าหรือว่าจะเป็นน้ำย่ำสูตรน้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อฝากตอนพี่น้องไว้น้ำกันแล้วกันนะครับหลายๆท่านหลายๆคนที่ รับประทานอาหารเมนูแบบย่ำอีสานนะครับแบบในจอที่พี่น้องกำลังดูอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้านะครับต้มสุกจากแม่บุญล้ำนี่คือน้ำย่ำสูตรน้ำปลาร้าพี่น้องครับแซ่บอร่อยล้ำจากน้ำปลาร้าตราแม่บุญล้ำเจ้าเก่าสูตรความอร่อยยาวนานกว่า
แป้งก็จะหมดแล้ว เจอกันพรุ่งนี้ครับ
45ปีนะครับพร้อมกับทางด้านของผลิตภัณฑ์ครับยาดีคอเจนพี่น้องครับผู้ใดเป็นไข้บ่สบายนะครับกับผลิตภัณฑ์ยาดีคอเจนเม็ดยา3ชั้นฝากตอนพี่น้องไปน้ำกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีอาการนะครับว่าจะเป็นปวดหัวเป็นหวัดเป็นไข้เจ็บคันเนื้อคันตัวนะครับหรือว่ามีรู้สึกอาการไม่ค่อยสบายฝากไว้ครับติดบ้านติดเงื่อนกันไว้ครับสำหรับผลิตภัณฑ์ยาดีคอเจนเม็ดยา3ชั้นเป็นไข้ไม่สบายคิดถึงดีคอเจนครับพร้อมกับทางด้านของนะครับผลิตภัณฑ์วิกซอน้ำยาทำความสะอาดพื้นพี่น้องครับว่าเป็นพื้นกระเบื้องของน้ำที่มันมีคราบสีดำนะครับคราบที่ไม่พึงประสงค์ที่เกาะติดตามพื้นต่างๆกับฝากพี่น้องไว้นำนะสำหรับผลิตภัณฑ์วิกซอของเรานะครับผลิตภัณฑ์แบรนด์เดียวพี่น้องครับที่มีสารเคลือบกันคราบนะครับสบายแห้งก็ต้องได้ขัดบ่อยนะครับสามารถใช้วิกซอครั้งเดียวรอบเดียวจบเลยนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้นำนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์วิกซอพร้อมด้วยสารกันเคลือบสะอาดยาวนานและก็ประหยัดแรงด้วยกับผลิตภัณฑ์วิกซอของเราครับจากกลุ่มบริษัทให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของระเบียบวาทศิลป์ในฤดูกาลปีนี้ฝากพี่น้องไว้นำกันแล้วกันครับเอาละพี่น้องครับตอนนี้คณะผู้นำเพิ่งเดินทางมาฮอดแล้วนะครับที่ที่ได้นะครับขึ้นกล่าวเปิดการเปิดงาน
หน้าใสกิ๊ก อันนี้มันน่าจะ เพิ่มผิวของเราให้สว่างใสนิ ดนึง นิ้วสวยจัง ผมไม่ได้ตัดเล็บอะดูเล็บผมดิ ช่วงนี้มือแบบไม่ค่อยเรียวเท่าไหร่เลย มือแบบซื้อที่เซเว่นเหรอลูกไม่บอกหรอก อยากค้นหาพี่ถนัด ไม่บอกหรอก เมื่อเช้า เมื่อเช้าผมมากับพี่เจมส์ครับแต่ว่า ตอนมางาน ทักหาพี่ตงพอดีพี่ตงกำลังออกมา กำลังหาออกมากินข้าว ก็เลย ให้พี่ตงมารับไปกินข้าวด้วยเลย แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะไปกับพี่เจมส์
ในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้นะครับ ครับช่วงนี้ครับพี่น้องครับกสิมอบหน้าที่ทางด้านของคณะผู้นำนะครับได้ทำพิธีในการกล่าวเปิดการเปิดงานจากทางคณะผู้นำท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับของพี่น้องชาวโนนสุวรรณ
เพราะว่า พ่อนัดคลินิก
พี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องบ้านทุ่งเศรษฐี
พ่อต้องไปหาหมอพรุ่งนี้ที่ขอนแก่นอีกคือพ่อมาคืนนี้แหละ
ในสำหรับค่ำคืนนี้ก็มีโอกาสเดินทางมาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคณะผู้นำพร้อมด้วยคณะกรรมการฝ่ายจัดงานครับ
แต่กลับขอนแก่น
นะครับก็ขอกราบสวัสดี ท่าน พี่น้องครับที่มาชม หมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับวันนี้
เราต้องโบกลมเยอะๆ
งานบุญ
เราต้องปิดหน้าที่
ขึ้นบ้านใหม่
ใส่เนียนของเราไว้
ประเพศ ศิลปชาติของ ทางชุมชนทุ่งไพหันครับครับวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับวันนี้เรามี
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไม่แน่ผมอาจจะไลฟ์ยาวๆ
ผู้ใหญ่ของเราที่
เพราะว่า
ได้ร่วมเป็น
ผมอยู่คนเดียว
เกียรตินะครับใน การเปิดนะครับการ
ไม่แน่ผมอาจตัดสินใจแบบ
แสดงของระเบียบวาทศิลป์นะครับ
กดปิดไลฟ์เลยก็ได้
ขอเรียนเชิญท่านสสพรชัยศรีเสโยธินครับสส ขวัญใจของพี่น้องชาวบุรีรัมย์ขึ้นสู่เวทีนะครับ เรียนเชิญท่านสสครับ ท่านนายอำเภอโนนสุวรรณครับ ท่านนายอำเภอเทพนมสมเสมอนะครับนายอำเภอท่านเพิ่งเดินทางมาใหม่นะครับ ไม่กี่วันครับเรียนเชิญท่านสสครับพรชัยนะครับ ท่านตามมาครับผมแนะนำตัวครับท่านสจพิสารชัยมณีครับสจขวัญใจพี่น้องชาวโนนสุวรรณท่าน ผู้กำกับนะครับสภ.โนนสุวรรณครับท่านพันตำรวจตรี ลักษณะสุวรรณทรัพย์ครับ แล้วก็ท่าน
เอาสิ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเชียงหันครับท่านนายกธานีเกิดกลางครับ
คนเลิกบอก สี่หมออุ่นอัวได้ละวุ่นวายมาก
ท่านกำนันตำบลทุ่งเชียงหันของเราท่านกำนันแสงเดือนรักมณีครับ
เหนื่อยมากเลยแต่ละวัน
ท่าน ผู้ใหญ่ ปรีชาจำปาเทศผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10นะครับท่านปวุโสครับ วรชัยเพชรแก้วนะครับท่าน รองนายกครับอบต.ทุ่งเชียงหันครับท่านโอภาหอสังคำครับ ครับวันนี้ถือว่าเป็น วันดีวันมงคลแล้วก็พี่น้องของเรา FC ของ ระเบียบวาทศิลป์ครับเดินทางมาจากหลายอำเภอนะครับเพื่อมาชมหมอลำวงใหญ่วงนี้เพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเรารับเกียรติจากท่าน ท่านสสว่า ให้ท่านนายอำเภอเป็นพ่อเมืองซึ่งท่านเดินทางมาใหม่ด้วยนะครับมีโอกาสได้
สอดแจ้งเดี๋ยวนอนฟัง
สัมผัสนะครับเรียนเชิญท่านนายอำเภอเทพนมสมเสมอครับขอเสียงปรบมือครับ
ไม่รีบหรอกมีคนเปิดงานอยู่
กราบเรียนท่านพรชัยศรีสุริยโยธินครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับเขต 7 จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ท่าน ผู้กำกับนะครับ
เปิดงานเสร็จผมก็จะไปเข้าห้องน้ำละ
ท่านสจ นะครับ แล้วก็ท่านนายกท่านกำนันนะครับ แล้วก็ท่านปวสนะครับ ครับพี่น้องครับขออนุญาตแนะนำตัวนิดหนึ่งครับผมเทพนมสมเสมอครับนายอำเภอโนนสุวรรณครับเพิ่งเดินทางมารับตำแหน่งใหม่เมื่อวันที่ 29 ครับ ครับก็ ในโอกาสนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านสสนะครับที่ ได้มาร่วมงานนะครับในวันนี้นะครับในส่วนตัวผมนะครับก็คงจะ
อุ้ยคอเสื้อผมเลอะแล้ว
ไม่ขอ พูดมากนะครับก็คงจะขอความร่วมมือนะครับพี่น้องนะครับงาน เทศมหาชาตินะครับเนื่องจากเป็นงานประจำปีของวัดนะครับวัดสว่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะขอความร่วมมือพี่น้องนะครับ ให้ดูนะครับดูดนตรีนะครับ
จิ้มให้โดนคอนะโดนคอเสื้อ
คณะระเบียบวาทศิลป์นะครับซึ่งเป็น
อยากดู FC อ้วนๆทุกคนชอบอ่ะแต่ผมเหนื่อยอ่ะ
วงดนตรีหมอลำนะครับ ที่ใหญ่ที่มีชื่อเสียงนะฮะเพราะฉะนั้นก็คงจะขอให้พวกเรานะครับได้ชมดนตรีด้วยความสนุกครับคงจะขอความร่วมมือเรื่อง การดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับอย่าให้มีการทะเลาะวิวาทกันนะครับก็คงจะขอกราบขอบคุณพี่น้องนะครับ
ตอบเหมือนไม่รู้อ่ะงงมาก
ตำบลกังหารแล้วก็พี่น้องตำบลอื่นนะครับที่มาร่วมชมงานในวันนี้ครับก็คงจะขอให้ท่านได้ชม ดนตรีด้วยมีความสุขในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ดูเหมือนมันหนึบๆอ่ะ
ขอขอบคุณท่านนายอำเภอเทพนมสมเสมอนะครับ ต่อไปเชิญท่านสจพิสารจันทวีนะครับประธานวิปสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์เป็นผู้